ຈີກບໍ່ໄດ້ໜັງມັນນີ້ ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ຊອຍ.
ໂຕນີ້ພິເສດ ພິເສດເດີທຸກคนเอ้ย ນີ້ພິເສດ.
ໂອ້
ເອົ້າ <laughs> ນີ້ ໂອ້ຍ. ເອົາ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຊິພາມາກິນກ້ອຍແລນມື້ນີ້ທຸກຄົນ. ຈະກົວແລນມື້ນີ້ ຍ່າງແຕ່ເຊົ້າຈົນຄ່ຳເບິດມື້ ໄດ້ແລນສີ່ໂຕ ຕາຍສອງ ຍັງສອງ ພໍດີໂຕທີ່ມັນຕາຍ ເຮົາຊິເອົາມາກ້ອຍ ມັນເຮັດກ້ອຍກິນ. ຜັກຫຍ້ານີ້ເຮົາເກັບມາລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຜັກກະໂດນກໍມີ ແລ້ວກະຜັກກອກນີ້ ຜັກກອກ ແລ້ວກໍຜັກໝາກມາດ ມາກິນກັບກ້ອຍແລນ ມີແຕ່ແນວກິນກັບກ້ອຍມື້ນີ້. ຕາຍກໍແລນໃຫຍ່ສ່ຳໃດຕາຍທຸກຄົນ. ຕາຍກໍກິນມັນ. ຜັກນີ້ຫຼາຍທຸກຄົນເອີຍ ເກັບມານຳທາງ. ຜັກກະໂດນກໍງາມວ່າຊັ້ນຊະ ສະອອນ ເກັບມາຫຼາຍກໍກິນບໍ່ເບິດດອກ. ຜັກກອກກໍ ໂອ້ຍ
ມັນເປັນຈັ່ງໃດໂຟມໂຕນີ້?
ຕອນນີ້ພານໃຫຍ່ເພິ່ນຍັງເຜົາຢູ່ ເພິ່ນຍັງເຜົາແລນຢູ່ຕອນນີ້. ເອົາ ລ້າງຜັກກ່ອນທຸກຄົນ. ໂອ້ ນີ້ ໂອ້ຍ ກົກຫາງ ແຕ່ກ້ອຍແຕ່ກົກຫາງນີ້ກໍພໍແຮງແລ້ວນີ້ ກິນ ທີມງານເຮົານີ້ ມັນແລ່ນໃຫຍ່ເດ້. ເອົາ ปาดโตแตกสงะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ห่านเฮานี่มีประโยชน์เชยทุกคน พอได้คั่วแนวกินแนวอยากนี่แหละ เฮ็ดห่านอันนั้นเฮ็ดซ่านออกยืนออกมาในกลางน้ำนี่สบายปะนี่เวลาคั่วกินคั่วอยาก เอา โอ้พี่ นี่กกค้างมันนี่ กินแต่กกค้างมันก็พอแห้งแล้วก้อยแต่กกค้างมันนี่
เอาเด้กบ
<laughs> สิได้ต้มนี่สิต้มเครื่องในมันนะบ่นี่ ฮะ
ต้มแล้ว
อ๋อเอา
ก็เลยสิต้มใส่ถ้วยไว้เด้อ
นี่ ฝนก็มาเลยทุกคนเอ้ยยืมว่ามือว่ามือว่านี่ลมหิวหิวมาแล้วบาดนี่ตายคักเฮ็ดหยังเนาะก็สิบ่ทันบัดนี้ฮะ
โอ้หมอต้มหันข้างแล้วบ่ ข้างแล้ว
นี่
ข้างแล้วเดี๋ยวขอยสิใส่เอง้
เฮ ย บ่ได้ได้มันหลายโพดเลยได้นี่ฮะมันกินบ่เบิดได้นี่ฮะ
แมน บ่เบิด
เอาออกเนาะตัวนี้เนาะ
นี่ เฮาเอาตัวนี้ออกแม่นนายพะ
เอาออกโอ้ย
ผลกับพ่อผลเนาะ
กินบ่เบิดได้ทุกคนเอ้ยนี่เอาปลาไปอบมื้ออื่นนี่ ปลาไปอบไปต้ม แต่ซ้ำนั่นก็พอแห้งแล้วซ้ำนี่
เอาหางมันนี่เขา
แล่นใหญ่ระดับนี้กินอยู่ประมาณ 7-8 คนนี่จังสิเบิดทุกคน โอ้ยตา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 ยบัดนี้ทุกคน เป็นฟ้าเป็นฝนมาแล้วบัดนี้ ทุกเกือบคู่มือได้ฝนตกนี่ทุกคนเลย ฝนฟ้าห้องหึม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 มาเลย นี่โอ้ยฟ้าเหลื่อมทุกคน เอา โอ้ยเสียดกินข้าวท่านอยู่บ่ได้เนาะ แนวกินเฮานี่เนาะ ทีมงานเฮายังปิ้งอึกทึกอยู่นี่ฮะ โอ้ยฟ้าห้องแล้ว เอา กินข้าวแล้วก็บ่มีหยังดอกกินข้าวแล้วก็มีสินอนพักผ่อนนั่นบัดนี้ทุกคนเลย
ทำหัวเป็ดอยู่แล้ว
เด้ ซุมบรรดาแล่นตัวที่มันยังเหลือตัวที่มันยังเป็นทุกคน เฮาผูกไว้ หาโตหกโต สองมือเฮากลัวมา ตัวนี้ใหญ่สุดอะไรนี่ใหญ่เรียรอนี่ตัวนี้บัดนี้ นี่ มานี่ก็เก็บเอาทุกคนจักมาแต่ไสแล่นมานำกลย่อยๆๆๆตั้งแต่บ้านนี่พู อีต้นมันทุกคนเอาข้าวให้มันกินจ้อยจ้อยมานี่น้อยก็ยังเอามาป่านำนะจักมันไฟเป็นเจ้าของทุกคน นี่ คือสิมานอยู่ได้ทุกคนนี่ มื้อนี่มันไปครัวน้ำบ่เฮียงโอ้ยแล่นปิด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 เลยทุกคนนี่ เอาขันมาอยู่น้ำเฮาแหละค้ำคูณมันมานโศกๆมันมาน เฮาบ่จักว่าจะไปส่งโตอยู่ไสเจ้าของโตเฮาก็บ่จัก เอาตายคักบาดนี้ตายคัก
สังกะสีบ่จอดบ่ได้พะ
ฝนมาแล้วบาดนี้ทุกคน โอ้ย สิแล้วบ่เลยก้อยแล่นเฮามื้อนี้ ตายค่ะเขา
กินข้าวกินน้ำกันเลยข้าพ้นมาแล้วนี่
เอา นี่ ตกมาโลดคอยประยาน <laughs> สบายเตียงเฮาทุกคน ซ้ำอยากตก บ่คือเมื่อก่อนได้ มาป่าแต่ละเทื่อแต่ว่ามายามๆฝนนี่โอ้ยลำบากแห้งเลยทุกคน ตกไปลี่อยู่ในถ้ำแล่นปุ๊บ ถ้าว่าบ่มีถ้ำนี่ก็เปียก สบายแล้วมีเสียงบัดนี้ ซ้ำสิตก เอา ตรงน้ำกินก่อน นี่ โอ้ยทุกคนเอ้ยบาทนี่จะเป็นเวรกรรมบาทนี่ ไม่ตกใส่สังกะสี ชอดจุกโป่งเลยโอ้ย สังกะสีใหม่บาทนี่ทุกคน เทียงเฮาเปียกอีกแล้วแนวนี่ นี่ โอ้โห ปาดโซนี่ ซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้วซ้ำนี่ นี่ไม่แต่เศษเงาห้างเลยทุกคน โอ้ปานนั้นผมบอก
แล่น 30 ปี
ซุกเลยเนาะ <laughs> เบิ่งสิมัน
หยาบมันสิมันเนาะ ใช้มีดมาเบิ่ง ยีบ่ได้นางมันนี่ ถ้าเป็นต้องไปซอย ส่วนบ้านเมืองมันก็สู้โลกนะ ส่วนเอา
เสื้อเขาใส่ดู เสื้อเขาใส่แล้ว
ไก่ทางคือเขาไก่
เรียบร้อยแล้ว ใช่แล้ว
เขาใส่นะฮะ
โอ้ <laughs> โอ้ย ใส่เกลือสองเกลือทุกคนพันท้องใส่แล้วบ่ยังบ่ฮู้ จักสิออกมาเป็นจังได๋ล่ะบาดนี้เอ้า เบิ่งจ้ะน่ะ ลองไปก่อน โอ้ย เข้มคือว่าทุกคน <laughs> ใส่เกลือสองเกลือ ฮะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ <laughs> โอ้ยรถเกลือความแล้วบาดนี้เอ้า
ซอยใช่ไหมผิวนี่ ฮะ ดิบๆจะซอยใช่ไหม เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังชุลมุนกันเนาะช่วยกันเฮ็ดเป็นมีพวกกินสองคน แต่ว่าแต่คนหิวเขาข้าวนี้ ต้องเบิดแล้วบ่เพื่อ จะไปกินอยู่
ฟังแต่ว่าเกลือใส่สองเกลือน้ำตก
เอาลงเลยบ่วะ
เอาลงเลย
โอ้ยตาแข็งเลย ลงอีกก็ได้เลย ได้ก็
ไปแล้ว
ไปเข้า
ใช่แล้วโอ้นี่ตับมันทุกคน อ๋อ นี่สิ่งที่ต้องการก็คือบี้มันอยู่ในตับนี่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 เอาสิเบ็ดแก้วเบ้นี่ นี่
หาได้
เอา
นี่มัน
บี้มันนี่สิใส่ก้อยเลยบ่ได้สิใส่แก้วนี่
ไปเลยโลด
เอาใส่นี่บ่
มันอยากแก้ว
เอาใส่นี่เนาะมันจังแซ่บเนาะ
เอา เออ
นี่
นี่บ่จ๊ะ เดี๋ยวเนาะ ฮ้อนบ่
ตับแล่น ครับทุกคนแซ่บ เอาบาน นี่โอ้ยเบิดเท่านั้นครับพระเขาใหญ่เลย
อาหารเฮาหมดเลยทุกคนเลย
นี่
รักกันไม่ครบ
เอา กินบักพริกดิบก็มี อ่ะมาบัดนี้ทุกคน กินข้าวนำกันก้อยแล่น
เอา
กินข้าวฟังเสียงฝนตกทุกคน
มีไข่เนาะ
แซ่บ เมื่อนี้ไปรอกลัวเบิดเมื่อมื้อนี้ หิวข้าว บางเพศนี่กินข้าวบายแก้วบางเพศ
รีบบ่
นี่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 ป้อนใส่กับข้าวนี่ นะ ตัวนี้พิเศษพิเศษเลยทุกคนเลย
อ๋อ
นี่พิเศษ
โอ้
เอา <laughs> เนี่ยโอ้ย แซ่บป่ะ
เผ็ด
เอา แล้วมันจังแซ่บมันจังถึงรสชาติ
เออเอา
เอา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 โอ้ย
น้ำตาแตกเลย
จนน้ำตาแตก
เราจะสดน้ำต้มจะแซ่บนะ
โอ้ยตามมือออกสะดอกนี่ <laughs> ตามมือพันทอง เอา คำนี่ เพิ่มตัวนี้ใส่นี่ นี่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  นี่คำนี้นี่เพื่อ FC ทุกๆคนทุกคน นี่บ่แย่งกินเพื่อเลยเด้อคำนี้เอาจูใจไปเลย ว้าวยังพอก่อน แซ่บทุกคน
คำนี่บ่เอาเพื่อทีมงานนี่บ่
บ่พอแล้ว ถึงใจอยู่ดีทุกคน ไม่ต้องจังซื้อ นั่งลง นั่งลง คนอื่นเขาออกเบิดแล้วยังเหลือแต่เจ้ากับข่อยได้ในบ้านบัด
โอ้ สิออกก็สิได้มันพอกระเทิน
<laughs> สู้ตาย เบิดแล้วบัดนี้ทุกคนเนี่ย เล่มฟานมองยังเหลือบักพริกสองหน่วยเอาอีกบ่คนละหน่วย
ฮะ
เอาอีกบ่
โอ้เอาก้อนต้องแล้ว
บ่นะเอาคนละหน่วยเป็นหยัง
เอาคนละหน่วย โอ้
<laughs> พอแล้วเนาะมันเผ็ด
ลงไปทุก หานอนดูหมุดเลย
สู้ตาย
เจ้าบ่ถอยข่อยก็บ่ถอยคือกันแล้วเอา
เออนะ ไปกินทั้งกระดูกทั้งแซ่บกว่านี้นะบ้าน
เออ โอ้มันสิไหวบ่บุตร
น้ำมึงเลย มึงหิวเลยในผ่านเลยเนาะ
ฮะ
มึงหิวเหรอ
ไปออกมา
หิวแก้ว
เขายังหลาย
เอาคอยกันยังมาบ่ร้ายแล้ว
ตัวนี้หายออกมาตัวนี้ ใจเย็นใจเย็นบอกไล่ใจเย็นได้กินอิ่มอยู่ดอก นี่ อ้าวน้ำต้มนี่ เกิบก็คืออยากแห้งเอาเกิบ
ใครเบิ่งข่าวเย็นเบิ่งนะ
นี่ข้าวเย็นนี่หลายเติบนี่เด่น
ทำนี่กับพ่อเนาะ
เออ เอามากินพี่มากินพี่ มากินพี่หยุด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 อย่าหยาดกันเด้ออย่าหยาดกันเด้อ อย่าหยาดกัน เอา
ไปเสื่อมทดสอบไหลตาย
กิน กินกินกิน เอา
แบบเชื่อมต่อบลูทูธ
ใส่ละบักคำหลา บักคำหลาเดี๋ยวจะใส่มากินทีหลังทุกคน
ลงไปตารางไว้ไหม
นี่ให้ซุ่มนี่กินก่อนจนมันสิครบกันบักคำหลานี่ มันบ่มักหมู่มาวนแท้ๆได้บักคำหลานี่ เอากินกินโหลดพวกโต้นี่
ลงไปตารางเลย
ตัวนี้นี่
เลยจะเพียงเลย
อย่าญาติกันกิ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 น เอา เอา กินไว้ไว้เสียเอาถ้วยไปล้าง เอาหมอคำลานี่พิเศษตัวนี้ กิน กินต่างหากกินยังจะครบหมู่อะไรฮะ นี่ กินข้าวจานน้ำตก ก็กินนะ กิน หมอนี่หัวหน้าทีมได้หมอนี่ บ่มักผู้ใดมายุ่ง แล้วก็บ่มักยุ่งกับไผอีก เป็นคำว่าคนก็เป็นคนสุขุมคน สีเสาเก่าเหลี่ยมมาซั่นซะ พานทองเอาให้กินแล้วเทื่อนึง นะเอาให้กินอีกอย่ามันบ่อิ่มทุกคน กินข้าวนี่ก็ค่อยกินได้กินข้าวนี่ลางเทื่อ ไปหาลาเมื่อยๆไปหาครัวแล่นเมื่อยๆทุกคน ทิ่มข้าวให้กินมันบ่กินได้มันเมื่อยคือกันกับคนเฮาแหละ ถ้าว่ามาเมื่อยๆเลย บ่กินฮอดข้าว แล่นเครื่องหนึ่งตัวทียังเหลือเฮากินบ่เบิด เพิ่นเอาใส่หม้อแล้วก็ ต้มไปกินมื้ออื่นแกง พอดีนะมื้ออื่นนี่ก็ กินปั่นเช้าแล้วก็กลับบ้านทุกคนมื้ออื่นเฮาสิกลับบ้านแต่เช้ามื้ออื่นนี่ ฝนนี่ก็เช้าแล้วแหละฝนนี่ เริ่มเช้าแล้วฝน น้ำนี่ท่วมเลยทุกคน นี่เบิ่งน้ำนี่ ท่วมเลยห่านบ่เฮียงนี่ นี่ห่านเฮาเฮ็ดห่านลงไปอันนั้นล้างถ้วยล้างบวงนี่ บ่อนอาบน้ำนี่ท่วมเลย นี่ห่านนี่ น้ำมันมาไวทุกคนน้ำพุน้ำป่ามันมาไว นี่ผักปลูกเรียบร้อยแล้วนี่ผักกะเพรานี่เวลาได้อันนั้นอาหารป่ามาเฮาอยากผัดกะเพราก็ซ้ำสิกินทุกคน ผัดคือสิกินอิ่มแล้วเนาะบัดนี้เนาะกินบ่เบิดซ้ำหามักไล่กิโลดไล่ร้อย กินอิ่มแล้วนอนบัดนี้ <laughs> มาเมื่อยได้มันก็ได้ทุกคนเลย หาหลอดลมหลอดได้เพื่อสิได้ให้เจ้าของมันก็ได้ โอ้แม่นเบิดเลยกองอยู่เป่งๆมีแต่ผลงานมันเบิดอันนี้นะ อ่ะขอบใจ FC ผู้ที่ตามคลิปนี้อาจจะบ่ยาวทุกคนบ่ Hieng พาทุกคนมากินก้อยแล่นซื่อๆนะแล่นใหญ่ทุกคน เฮากินแล้วแล้วก็มีแต่สิขอตัวนอนพักผ่อนบัดนี้ทุกคนเลยไปไสบ่ได้ฝนก็ตกแน่ แล้วก็เฮาสิเก็บแห้ง ไว้กลับบ้านมื้ออื่นทุกคนมื้ออื่นเฮาสิกลับบ้านแต่เช้านะ เอาส่ำนี้แหละทุกคนบ๊ายบาย